ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ อย่าเครียด เจอร์เก้น คล็อปป์เร้าลิเวอร์พูลสนุกไปกับช่วงลุ้นแชมป์ลีก เจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลกระตุ้นทุกคนที่เกี่ยวข้องกับทีมให้รู้สึกสนุกไปกับช่วงที่ทีมมีลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเพื่อที่หงส์แดงจะได้มีโอกาสสูงที่จะได้แชมป์ตามไปด้วย ลิเวอร์พูลกำลังนำเป็นจ่าฝูงของลีกด้วยผลงาน หกสิบเจ็ด คะแนนจากการลงเล่น ยี่สิบเก้า นัดนำหน้าอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ สอง แต้มกับ สาม คะแนนตามลำดับอย่างไรก็ตามพวกเขาก็ยังเหลือโปรแกรมที่น่าเป็นห่วงเหมือนกัน อย่างเช่นเกมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนัดบุกไปทำศึกกับเอเวอร์ตัน เกมเปิดบ้านเจอท็อตแนมฮอสเปอร์และการเยือนแอสตันวิลล่า คล็อปเผยว่าเราต้องผ่านช่วงนี้ไปให้ได้ และต้องตัดสินใจว่าเราจะสนุกไปกับมันหรือเปล่า ใช่มันจะเป็นช่วงหิน บางครั้งมันจะไม่เกิดความประหม่าอย่างมาก และอัตราการเต้นของหัวใจอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ครั้งต่อนาที สองร้อย ครั้งต่อนาทีหรืออะไรประมาณนั้นถ้าคุณได้ดูเกมเหล่านั้นหรือได้ลงเล่นในเกมเหล่านั้น อย่างไรก็ตามถ้าเราทุกคนลงเล่นในแบบที่สนุกไปกับมันแล้วล่ะก็ มันก็จะช่วยทำให้เรามีโอกาสดีที่สุดที่จะได้แชมป์แน่นอน ต่อให้เราจะไม่ได้ลงเล่นในแบบที่สนุกไปกับมัน เราก็จะยังถือว่ามีโอกาสได้แชมป์อยู่ เพียงแต่มันจะเกิดขึ้นได้ยากกว่าเยอะก็เท่านั้น และนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้เราพยายามคิดในแง่บวกอยู่ตลอดเวลาในช่วงเวลาเหล่านี้ บรรดาเด็กๆของเราทำให้เราอยู่ในสถานการณ์ที่ยอดเยี่ยม เรากำลังขับเคี่ยวกับอีกสองทีมเพื่อรางวัลที่ใหญ่ที่สุดในวงการฟุตบอลอังกฤษ และเราจะมารอดูกันว่าบทสรุปมันจะเป็นยังไง แต่ผมตัดสินใจแล้วว่าเราจะพยายามสนุกไปกับสถานการณ์นี้อย่างเต็มที่ เวลาที่ผมพูดถึงความประหม่าของทีมนะ ต้องบอกเลยว่าถ้าเทียบกันแล้วช่วงปีก่อนๆ เราประหม่ามากกว่าทุกวันนี้เยอะ เราเคยเป็นแบบนั้นเมื่อนานมาแล้ว แต่เราต้องพัฒนาไปด้วยกัน สกัดมาดริด เทรนต์อาร์โนจ่อขึ้นแท่นรับค่าแรงสูงสุดของลิเวอร์พูล อเล็กซานเดอร์อาร์โนตกเป็นข่าวเมื่อไม่กี่วันก่อนว่าเป็นเป้าหมายที่คาร์โลอันเชลตินายใหญ่ทีมเรอัลมาดริดต้องการคว้าตัวไปนุ่งขาวห่มขาวในซีซั่นหน้า โดยถึงขณะนี้ดาวเตะเด็กปั้นของเรดแมชชีนมีสัญญากับสโมสรจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า เพื่อป้องกันการถูกทีมยักษ์ของลาลิก้าพรากของรักของหวง สื่อเจ้าดังกล่าวได้เผยเมื่อหนึ่งเมษายนว่าผู้บริหารของสังเวียนแข้งแอนฟิลด์พร้อมทำลายสถิติสโมสรอีกรอบด้วยการจับกองหลังที่เข้ามาอยู่กับทีมตั้งแต่อายุหกขวบ ต่อสัญญาใหม่โดยยินดีทุ่มจ่ายค่าแรงให้เขาสูงกว่าโมซาลาห์หัวหอกทีมชาติอียิปต์ที่รับทรัพย์สูงที่สุดในทีม และมากกว่าเฟอร์กิลฟานไดค์กองหลังทีมชาติฮอลแลนด์เช่นกัน มีการเผยว่าอเล็กซานเดอร์โนได้ค่าแรงในปัจจุบันสัปดาห์ละ หนึ่งแสนแปดหมื่น ปอนด์และแม้เจ้าตัวจะเจ็บเข่าไปตั้งแต่เกมบุกกับเบอร์ลี่เมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์แต่เชื่อว่าสตาร์อังกฤษจะคืนสนามได้ในอีกสองสัปดาห์ข้างหน้า ชวนมาคุมลิเวอร์พูลเจอร์เก้น คล็อปเผยสิ่งที่พูดกับโรเบโต เดแซบีเจอร์เก้น คล็อปผู้จัดการชาวเยอรมันของลิเวอร์พูลเผยสิ่งที่พูดกับโรเบโต เดแซบีกุนซือไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนหลังจบเกมที่หงแดงชนะ สองต่อหนึ่ง ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เดแซบีกลายเป็นตัวเต็งที่จะเข้ามารับงานกุมบังเหียนในถิ่นแอนฟิลด์หลังจากที่ชาบี้อลอนโซโค้ชคนหนุ่มห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์เซนประกาศจุดยืนชัดเจนจะอยู่คุมทัพต้นสังกัดต่อไป สำหรับนายใหญ่ชาวอิตาเลียนของเดอะซีเก่าได้รับคำชื่นชมอย่างมากในการปลุกปั้นไบรตันจนกลายเป็นทีมแถวหน้าในลีกสูงสุดเมืองผู้ดีนับตั้งแต่ก้าวเข้ามากุมบังเหียนเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง แทนแกรมพอตเตอร์ที่อำลาไปรับงานคุมทัพสิงโตน้ำเงินครามเชลซีคล็อปซึ่งเข้ามาโอบกอดเดซบี้ก่อนพูดอะไรบางอย่างหลังจบเกมเปิดใจเกี่ยวกับสิ่งที่หลายคนสงสัยว่าผมบอกกับเดซบี้ว่าทำให้โลกฟุตบอลเกิดการเปลี่ยนแปลงจากหน้ามือเป็นหลังมือต่อไปผมจะคอยมองดูอยู่ห่างๆผมให้ความเคารพอย่างมากกับสิ่งที่เขาทำ สิ่งที่เขาทำมันช่างน่าเหลือเชื่อจริงๆไบรตันเสียอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์และมอยเซสไกเซโดแถมพวกเขายังมีนักเตะบาดเจ็บมากมายแต่เขาสามารถรวมทีมให้เป็นหนึ่งเดียวกันนี่เป็นงานที่สุดยอดมากๆกุนซือชาวดอยระบุ ห้าปัจจัยเส้นทางสู่แชมป์ลิเวอร์พูลได้เปรียบอาร์เซนอลและแมนซิตี้ขอขอบคุณบทความจากบาบู สิ่งที่ลิเวอร์พูลได้เปรียบอาร์เซนอลกับแมนซิตี้ในการขับเคี่ยวแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ หนึ่ง ณ ตอนนี้พวกเขาเป็นผู้กำหนดชะตากรรมของตัวเองโดยไม่ต้องยืมจมูกทีมอื่นช่วยหายใจ สอง โปรแกรมที่เหลือเก้านัดเบากว่าอาร์เซนอลชัดเจน สาม ผลงานในบ้านดีที่สุดอันดับหนึ่งแถมเกมที่เหลือในแอนฟิลด์คือเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดคริสตัลพาเลซสเปอร์และวูฟ สี่ ไม่ต้องพะวงกับการลงเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเหมือนแมนซิตี้กับอาร์เซนอลโดยสามารถที่จะ rotation ตัวผู้เล่นในยูโรปาลีกได้มากกว่าแถมยังทิ้งการแข่งขันรายการนี้ได้ถ้ามันจำเป็น ห้า การอำลาทีมหลังจบฤดูกาลของเจอร์เก้น คล็อปที่เป็นตัวกระตุ้นให้ลูกทีมต้องทุ่มเททุกอย่างเพื่อตัวเขา ความลงตัวบนแดนกลางลิเวอร์พูลขอขอบคุณบทความจากฮอสซาลอนโซ การปรับมาเพื่อใช้โดมินิกโซโบสไลวาตารุเอนโดอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์แบบนี้มันไม่ได้ส่งผลดีแค่ด้านเดียว การให้แม็กก้าขยับขึ้นไปเล่นในตำแหน่งสูงกว่าเดิมนั้นทำให้ลิเวอร์พูลมีมิติในการเล่นเพิ่มอีก ใช่แม็กก้าทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมากๆเขาทำได้ดีสุดๆเจอเก้นคล็อประบุ แต่เมื่อคุณมีนักเตะที่มีพรสวรรค์แบบนั้น มีบุคลิกแบบนั้นแล้ว คุณจำเป็นต้องแสดงมันออกมาให้ได้เช่นกัน ซึ่งตัวแม็กกาสามารถทำแบบนั้นได้ โดยความที่เอนโดจำเป็นต้องใช้เวลาเพื่อทำการปรับตัวให้เข้ากับสไตล์พรีเมียร์ลีกที่เล่นกันเร็วและใช้พละกำลังเข้าปะทะอย่างหนัก ที่ผ่านมาแม็กอลิสเตอร์จึงต้องรับบทมิดฟิลด์ตัวโฮบอลประคองทีมไปก่อน แต่อาการบาดเจ็บตรงหัวเข่าทำให้ดาวเตะทีมชาติอาร์เจนตินาต้องพักเกือบตลอดเดือนธันวาคม แล้วจากนั้นเอนโดที่กำลังฟอร์มฮอตก็ต้องไปทำศึกเอเชียนคัพในช่วงเดือนมกราคม เกมเยือนเบอร์ลี่เมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์คือจุดเริ่มต้นของเอนโดกับการเป็นตัวเลือกแรกบนตำแหน่งผู้เล่นหมายเลขหก ขณะที่แม็กอลิสเตอร์ได้รับอนุญาตไปเล่นบทบาทที่เหมาะสมกับทักษะของเขามากกว่า ส่วนโดมินิกโซโบสไลมีอิสระคอยสร้างความอันตรายแก่คู่แข่ง วาตาลุกับแม็กกาอยู่ในพื้นที่ที่เหมาะสม ส่วนดอมถือว่าต้องรับบทบาทแบบที่เซอร์ไพรส์คล็อปบอกต่อ เมื่อเพิ่มโซโบสไลซึ่งมีความปราดเปรียวเข้าไปด้วย นั่นทำให้สามคนนี้เป็นสามประสานแดนกลาง ที่ทำให้ลิเวอร์พูลมีความสมดุลที่สมบูรณ์แบบ ดอมรับบทเป็นคนไล่บอล คนสร้างความปั่นป่วน ซึ่งผมคิดว่าเขาทำหน้าที่ได้ดีมากๆ พวกเขาครองบอลได้ก็จริง แต่ก็ไม่ใช่การครองบอลในแบบที่พวกเขาต้องการ ซึ่งนั่นถือว่าช่วยเราได้ดี สำหรับแม็กก้าสิบเกมที่ลงเล่นทุกรายการนับตั้งแต่ปรับเปลี่ยนบทบาท เขาทำได้สี่ประตู สองจุดโทษ และแอสซิสต์อีกห้าครั้ง ซึ่งจากจำนวนห้าแอสซิสต์นั้นมีถึงสี่ครั้งที่นำไปสู่ประตูชัย มีแค่โมฮัมเหม็ด ซาลาห์คนเดียวที่แอสซิสต์ประตูชัยให้ลิเวอร์พูลบนลีกสูงสุดอังกฤษซีซั่นนี้มากกว่าแม็กกา วันที่เขาหยิบเสื้อตัวนี้ขึ้นมา แม็กอลิสเตอร์คงไม่คิดว่าตัวเองจะกลายเป็นหนึ่งในคนสำคัญที่สุดของลิเวอร์พูลในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึง ขณะที่สโมสรชั้นนำอื่นๆใช้เงินไปกับการเสริมแผงกองกลางตอนช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสาม อาร์เซนอลคว้าเดแคนไรซ์หนึ่งร้อยล้านปอนด์ เชลซีได้มอยเซสไกเซโดหนึ่งร้อยสิบห้าล้านปอนด์ และแมนยูไนเต็ดซิลเมสันเมาส์ห้าสิบห้าล้านปอนด์ ลิเวอร์พูลเองชิงใช้ประโยชน์จากเงื่อนไขสัญญาของแม็กอลิสเตอร์กับไบรตันแล้วได้มาครอบครองอย่างรวดเร็วในค่าตัวเพียง สามสิบห้า ล้านปอนด์ ทันทีที่จบฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม แม็กกาคือตัวเลือกลำดับต้นๆจากการเห็นพ้องของคนหลายๆฝ่ายในสโมสร ไม่ว่าจะผู้จัดการทีมแมวมองและทีมงานวิเคราะห์ ข้อมูลจากวิลสเปียร์แมนผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์นั้นโดดเด่นพอๆกับบุคลิกของแม็กอลิสเตอร์ แม็กอลิสเตอร์ผ่านการทดสอบการประเมินด้วยสายตาหลังรายงานด้านแมวมองระบุถึงความหลากหลายความฉลาดในการเล่นและความสามารถในการครองบอลภายใต้สถานการณ์ที่กดดัน การที่เขามีร่างกายอึดพิสูจน์ตัวเองในพรีเมียร์ลีกได้แล้วแถมยังพูดภาษาอังกฤษคล่องทำให้นี่เป็นดีลที่ไม่ต้องคิดมากอะไรเลย จูเลียนวอร์ดที่กำลังจะออกจากการเป็นผู้อำนวยการกีฬาแต่อยู่ทำงานต่ออีกหน่อยแม้ว่าจะเลยกำหนดการลาทีมตอนสิ้นเดือนพฤษภาคมไปแล้ววอร์ดทำแบบนั้นเพื่อที่จะดำเนินการขั้นสุดท้ายในดีลนี้ให้เสร็จ เขามองว่าดีลแมกกาจะเป็นวิธีการอำลาทีมที่เหมาะสมที่สุดของตัวเองหลังอยู่กับสโมสรมานาน สิบเอ็ด ปี ตอนแรกคล็อปตั้งฉายาให้แม็กอลิสเตอร์ว่าแกรี่ตามชื่อของแกรี่แม็คอัลลิสเตอร์อดีตกองกลางลิเวอร์พูลที่เคยมีบทบาทสำคัญตอนยุคเชลาอุลิเย่ซึ่งพาลิเวอร์พูลเป็นทริปเปิลแชมป์เมื่อปี สองพันหนึ่ง แต่ดาวเตะชาวอาร์เจนตินไม่ค่อยชื่นชอบชื่อนี้สักเท่าไหร่และตอนนี้บรรดาเพื่อนร่วมทีมกับสตาฟต่างเรียกเขาว่าแม็กก้าแทนตอนที่เขาเดินข้ามสนามเพื่อไปปรบมือขอบคุณแฟนบอลไบรตันที่เดินทางมาอย่างแอนฟิลด์เป็นเรื่องที่น่าประทับใจการที่เขาให้ความเคารพต่อกองเชียร์ต้นสังกัดเก่าคือการบ่งบอกถึงบุคลิกของเขาได้เป็นอย่างดีเขากลายเป็นนักเตะชั้นยอดแล้วโรเบโต เดซาบีอดีตเจ้านายของเขาเผย มันเป็นการแอสซิสต์ที่น่าทึ่งผมภูมิใจในตัวเขาเขาคู่ควรกับการเป็นนักเตะคนสำคัญในทีมใหญ่แล้วล่ะ นับตั้งแต่ย้ายมาอยู่ลิเวอร์พูลแม็กอลิสเตอร์สอบผ่านแล้วทุกอย่างและเดอะคอปแทบทุกคนต่างก็รักเขา